สวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ตัวกระผมอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในทรงพระกรุณา,าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ผมดอยู่ตรงนี้ด้วยความตระหนักดีว่าการเข้าสู่ตำแหน่งนายกมนตรีในวันนี้อาจจะมีข้อจำกัดอยู่หลายประการหลายด้านในการปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินแต่อย่างไรก็ตามผมขอให้ความมั่นใจต่อพี่น้องประชาชน ที่เคารพรักทุกท่านว่าตัวผมและคณะมนตรีของผมทุกคนจะมุ่งมั่นทุ่มเททำงานด้วยความไม่แห่ไม่เห็นแก่เหน,นื่อยใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรามีอยู่ไม่ว่าเป็นกำลังกายกำลังสมองเพื่อให้ประเทศไทยของเราได้หลุดพ้นจาก สถานการณ์วิกฤตต่างๆโดยเร็วที่สุดและผมต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ให้ความมั่นใจโดยผ่านความไว้วาววงใจและการลงคะแนนเสียงของบรรดาสมาชิกสภาผูา้แทนราษฎร โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาชนที่ได้ให้การสนับสนุนตัวกระผมให้เข้ามาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าท่านได้เสียสละให้ประเทศไทยมีทางออกและ หลังจากลงคะแนนเสียงเรียบร้อยแล้วท่านก็ได้กลับไปอยู่ในเจตนารมณ์เดิมของท่านก็คือการเป็นฝ่ายตรวจสอบและผมก็ต้องขอขอบพระคุณสมาชิกสภาผู้แทรนราษฎรที่มาจากพักร่วมรัฐบาลอาทิเช่นพักกล้าธรรมพักพลังประชารัฐ พักพรรคประชาธิปไตยใหม่และพี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้ให้การสนับสนุนไว้วางใจทำให้รัฐบาลของผมภายใต้การนำของผมที่เป็นนายกรัฐมนตรีกำลังจะเกิดขึ้นเพื่อมารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนรับใช้ประเทศไทยที่รักของเราวันนี้ ด้วยเวลาที่มีอยู่นะครับเราจะเร่งแก้ไขปัญหาสีด้านที่เป็นไปคุกคามและส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งก็คือ1ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเราจะเร่งดำเนินมาตรการลดรายจ่ายลดค่าครองชีพลดค่าพลังงานค่าเดินทางค่า ค่าขนส่งต่างๆให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ประกอบการทั้งหลายและจะแก้ไขปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกร,กรและผู้มีรายได้น้อยและหาทางมาตรการต่างๆทั้งทางกฎหมายและการอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชนตลอดจนทำให้รายได้ของ ชุมชนท้องถิ่นซึ่งเป็นฐานรากของสัง,สงคมไทยมีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นต่อไปคือเรื่องที่สองคือเรื่องปัญหาความมั่นคงซึ่งเป็นปัญหาที่กำลังดำเนินเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้รัฐบาลของผมจะเร่งดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหากรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพ เพื่อให้เกิดการลดความสูญเสียของประชาชนของทั้ง2ประเทศแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยจะต้องยึดหลักการที่เราจะต้องไม่มีวันเสียดินแดนแผ่นดินของเราแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวนะครับคนไทยจะต้องไม่เสียประโยชน์คนไทยจะต้องดำเนินชีวิต ด้วยความเป็นปกติสุขแล้วรัฐบาลจะเร่งดำเนินการชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยซึ่งในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการล่าช้าไปบ้างแต่รัฐบาลของผมจะต้องชดเชยให้กับค่าเสียหายต่างๆกับพี่น้องประชาชนในบริเวณ จังหวัดที่มีชายแดนติดต่อกับกัมพูชานะครับด้วยความรวดเร็วครอบคลุมทุกหลังคาเรือนต่อไปก็คือเรื่องปัญหาภัยธรรมชาติซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะต้องเร่งต่อยอดในเรื่องการจัดทำระบบเตือนภยัยซึ่งได้ทำมาแล้วในสมัยที่ตัวผมเองยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็หวังว่าในช่วงที่ผมไปพักร้อนอยู่สักพักหนึ่งนี้นะครับ mm hmm. ก็คิดว่า mm hmm. ทาง mm hmm. กรมป้องกันบรรเทาสาธารภัยและหน่วยงานต่างๆที่เราเคยได้ประชุมหารือกันอยู่คงไม่ได้หยุดในการที่จะจัดหาระบบเตือนภยัยระบบป้องกันภัยระบบการเยียวยาฟื้นฟูและระบบะการแจ้งเตือนภัยต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน เราจะต้องเร่งให้มีการชดเชยค่าเสียหายให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยจากภัยธรรมชาติอย่างรวดเร็วทันท่วงทีสมเหตุสมผลและมีความเป็นธรรมซึ่งตัวกับผมเองได้ได้มีความคุ้นเคยกับเรื่องนี้เป็นอย่างดีในสมัยที่ยังดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็จะเข้ามาดําเนินการอย่างเต็มที่เช่นกันเพราะว่าผมก็จะ ควบในตำแหน่งรับตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับจะไม่มีการหยุดชะงักและจะไม่มีการที่จะเรียกว่าติดอุปสรรคใดๆนะครับผมเชื่อมั่นว่าผมยังคงจะได้รับความร่วมมือที่ดีจากพี่น้องข้าราชการทุกหน่วยงานที่ผมมีความคุ้นเคยผมไม่ได้มีความคุ้นเคยเฉพาะพี่น้องข้าราชการ ในกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงสารณสุขที่ผมอยู่มาหลายปีเท่านั้นนะครับแต่ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งรองนายกมนตรีนะครับเป็นระยะเวลาเกือบ6ปีผมก็ได้มีความสัมพันธ์มีเครือข่ายมีความร่วมมือจากทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นด้านการพลเรือนด้านตำรวจด้านความมั่นคงด้านทหารกองทัพซึ่ง ในเวลาที่ผ่านมาที่ผมม,มีตำแหน่งหน้าที่ราชการอยู่เรื่องปัญหาความร่วมมือนะครับไม่เคยเป็นอุปสรรคต่อการทำงานเพื่อตอบสนองพี่น้องประชาชนแต่อย่างใดเลยนะตรงกันข้ามผมมั่นใจในความสามารถของตัวผมเองที่จะเชื่อมต่อความสัมพันธ์และก็ประสานงานเร่งให้ทุกฝ่ายได้ให้ความร่วมมือเพราะว่า ประโยชน์ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นด้วยเวลาที่รวดเร็วด้วยความร่วมมือที่เข้มแข็งผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชนทั้งสิน้นซึ่งผมมั่นใจว่าผมและพี่น้องข้าราชการทุกท่านนะครับมีเป้าหมายเดียวกันต่อไปก็คือก็คือปัญหาเรื่องภัยสังคมนะครับรัฐบาลของผมของผมจะเร่งปราบปรามขาบวนการค้ายาเสพติด ค้ามนุษย์สแกมเมอร์การพนันและการพนันออนไลน์ทั้งหลายอย่างจริงจังโดยสร้างความร่วมมือกับเพื่อนบ้านและมิตรประเทศเพื่อกำจัดภัยสังคมทุกรูปแบบขอให้พี่น้องประชาชนได้ได้มีความมั่นใจนะครับว่าผมมาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ไม่ได้มาด้วย บุญคุณของใครยกเว้นบุญคุณของพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยผ่านผู้แทนรัศดรอของท่านเพราะฉะนั้นผมมีผู้ที่ผมจะต้องตอบแทนพระคุณอยู่เพียงกลุ่มเดียวก็คือพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นสุดยอดปรารถนาของผมอยู่แล้วนะครับการแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้กล่าวมาสี่ปัญหาหลักๆนะครับ ผมต้องขอให้ความมั่นใจว่าผมจะต้องได้รับความร่วมมือความร่วมมือการประสานงานเพื่อให้เจตนารมณ์ของผมซึ่งก็คือเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับได้ขับเคลื่อนไปด้วยประสิทธิภาพและความรวดเร็วโดยปราศจากอุปสรรคและสิ่งกีดขวางใดๆเพราะว่าผมมั่นใจว่าด้วย ประสบการณ์ที่ตัวผมและคณะมนตรีที่ผมกำลังคัดสรรแต่งตั้งให้มาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนนั้นจะไม่มีเวลาที่จะทำการทดลองงานนะครับไม่มี probation นะครับผมต้องต้องคัดสรรมาอย่างดีเพื่อที่ว่าทุกคนเมื่อถวายสัตว์ ปฏิญาณตนต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะปฏิบัติงานได้ทันทีด้วยความมีประสิทธิภาพและนอกจากนี้ความกังวลทั้งหลายของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามที่เป็นความกังขาในเรื่องของจริยธรรมในเรื่องของตัวบทกฎหมายที่ในบางครั้งพวกผมก็ไม่ได้รับความยุติธรรม นะครับมีการกลั่นแกล้งใส่ร้ายแต่ถือว่าวันนั้นได้ผ่านไปแล้วเรื่องที่เป็นสิ่งที่กังวลใจของพี่น้องประชาชนผมขอเรียนยืนยันว่าตัวผมและรัฐบาลซึ่งก็หมายถึงรัฐมนตรีทุกคนจะทำงานโดยยึดความถูกต้องของกฎหมายเป็นหลักเท่านั้นและ ผมขอย้ำนะครับจะไม่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมตามที่มีผู้ห่วงใหญ่ตามตามที่มีผู้กังวลแต่จะปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำงานด้วยกลไกซึ่งกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและกำหนดไว้ในกฎหมายต่างๆความยุติธรรมที่จะต้องมีกับ ผู้คนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่มีการยัดเยียดปรุงแต่งหรือการแกล้งใส่ร้ายอย่างที่เคยมีผู้ปฏิบัติมานะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจนะครับนอกจากที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงแล้วจะเข้าไปเร่งรัดเปิดเผยครับเปิดเผยให้กระบวนก,การยุติธรรมทุกอย่างต้องอยู่บนโต๊ะ แล้วสาม,มารถอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความกังวลสงสัยหรือแม้กระทั่งคู่ความได้รับทราบถ้าตรงไหนผิดดําเนินการทันทีแต่ต้องดําเนินการโดยกฎหมายไม่ใช่กฎหมู่นะครับก็หวังว่าก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ได้คอยติดตามการทํางานของผมในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของสิ่งที่ พี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนรัศฎรพักประชาชนมีความห่วงใหญ่ซึ่งก็ได้กำหนดไว้อยู่ในบันทึกข้อตกลงว่ารัฐบาลของผมจะมีจุดมุ่งหมายที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการจัดทำรัฐ,รฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นตามกระบวนการที่ กำหนดไว้ในหมูดของการแก้ไขรัฐมนูลและนอกจากนี้จะน่าจะมีกระบวนการตามที่ทสารรัฐธรรมนูญจะได้กรุณาวินิจฉัยในรเร็วนี้นะครับและหลังจากนั้นผมจะยุบสภาครับนะครับภายในกรอบเวลา4เดือนที่ได้มีข้อตกลงไว้เพื่อได้เพื่อที่เราจะได้ คืนอำนาจให้สู่สู่สกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินใจอนาคตของประเทศต่อไปอย่างที่ผมเรียนนะครับแม้จะมีเวลาไม่มากนักแต่ผมมั่นใจว่าผมจะได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่ายผมจะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่เวลาน้อยเวลาสี่เดือนดังนั้น ตัวผมและคณะมนตรีจะไม่มีวันหยุดไม่มีพักร้อนและจะเป็นไปได้ต้องไม่มีการเจ็บป่วยนะครับไม่มีฮอลลีเดย์ไม่มีวันที่จะบอกว่าพักผ่อนกับครอบครัวยกเว้นพักผ่อนตามความต้องการของร่างกายในทุกๆวันผมเชื่อว่าสเดือนคนที่มาเป็นรัฐมนตรีของผม รวมทั้งตัวผมเองจะสามารถมีสุขภาพที่จะยืนหยัดทํางานให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่เราจะต้องเร่งขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไทยให้หลุดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตใ,ให้จงได้ในระยะเวลาที่มีอยู่และนอกจากนั้นเราก็จะสร้างรากฐานที่มั่นคงเพื่อที่รัฐบาลชุดต่อไปจะได้มาสานต่อการทํางานโดยดํารงเจตนารมณ์ให้พี่น้องประชาชน มีความอยู่ดีมีสุขมีความมั่นคงในชีวิตด้วยความยั่งยืนตลอดไปรวมทั้งรวมทั้งจะสร้างความรักความสามัคคีของชนในชาติเพื่อร่วมกันเป็นพลังในการพัฒนาประเทศไทยที่รักของเราสืบต่อไปนะครับผมจะไม่ทำให้เจตนารมของพี่น้องประชาชนที่มอบความไว้วางใจในตัวผมต้องสูญเปล่า และผมจะทุ่มเทอย่างสุดความสามารถที่จะทำงานตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนของผมให้สมกับความไว้วางใจที่ท่านได้กรุณามีให้แก่ผมในการ เป็นนายกรัฐมนตรีของท่านในวันนี้ขอขอ,ขอบพระคุณครับ